สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับจะพูดถึงน้องคนอื่นไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องพูดถึง น้องจีจี้ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิก รุ่นที่2ของวง BNK48 นะครับแล้วก็ วันนี้วันดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบ4ปีของ น้องๆรุ่นที่2ของวง BNK48 ด้วยนะครับก็ ขอ เอาเรื่องราวของน้องจีจี้มาพูดถึงกันในฐานะตัวแทนของรุ่นที่2ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้อง อยู่ในโปรเจกต์พิเศษที่ผมกำลังเขียนอยู่ ด้วยกำลังทำคลิปอยู่ด้วยก็คือพูดถึงน้องๆที่มีอันดับติดในงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆจน มาถึงน้องจีจี้เนี่ยแหละที่อยู่ในอันดับที่12นะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ย ตอนที่ผมกำลังเขียนบทความถึงน้องจีจี้อยู่เนี่ยผม อยู่ๆมันก็มีเพลงเพลงหนึ่งลอยเข้ามาในหัวนะครับก็คือเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันของคุณ จรัลมโนเพ็ชรนะครับศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยท่อนหนึ่งมันลอยเข้ามาในหัวว่า มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น เดินทางไปอย่ากันให้กันกันกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่แนวให้กำลังใจ คนที่กำลังสู้เพื่อฝันอยู่ซึ่งแน่นอนนะครับน้องจีจี้ก็ เป็นหญิงสาวเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังสู้เพื่อฝันของตัวเองเช่นกัน นะครับก็คือน้องอยากทำงานในวงการบันเทิง อยาก เฉิดฉายในวงการบันเทิงนะครับแล้วน้องก็กำลังทำเพื่อฝันของตัวเองอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในสปีชของน้องจีจี้ในงาน General Election ครั้งล่าสุดเนี่ยน้องพูดมาประโยคนึงว่ามันก็มีช่วงที่ น้องไม่อยากที่จะเดินอยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปเช่นกันนะครับซึ่ง ผมเนี่ยตามน้องจีจี้ มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมก็จะพอรู้อยู่ว่าน้องจีจี้ในช่วงแรกเนี่ยน้องเจออะไร มาบ้างกับคำพูดแย่ๆของคนที่ปากเสียใส่น้องนะครับไอ้ที่ได้ยินลอยเข้าหูผมแบบตรงๆเลยมันก็มีไอ้ที่พบเห็นในโลกโซเชียลมันก็มี นะครับยิ่งในช่วงที่น้องก้าวขึ้นมา เป็นตำแหน่งเซเบอร์สื่อในเพลงจาวาจาได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีพวกขี้แพ้ชวนตีที่ member ของตัวเองไม่ติดแต่ว่าจีจี้ติดก็ไปลุมว่าน้องใหญ่เลยหาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับน้องก็ ท้อเป็นเสียใจเป็นเหมือนกันนะครับแฟนคลับของจีจี้ก็ ต้องช่วยกันให้กำลังใจน้องกันไปนะครับว่า สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เสมอนะประมาณนี้นะครับผมก็ไปให้กำลังใจน้องตลอดแหละเพราะรู้สึกว่าน้องเป็นเด็กดีมากๆจริงๆนะครับอ่ะถามว่าเด็กดี เด็กดียังไงใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกแหละว่า น้องจีจี้เนี่ย ถ้าใครตามน้องเนี่ยต้น ตั้งแต่แบบยังไม่ได้เป็น member วง BNK48 รุ่นที่2เลยนะแบบตั้งแต่ยังอยู่ในช่วง candidate เนี่ย จำกันได้ไหมครับมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาจะให้ candidate ของรุ่น2 90 คนมาแนะนำตัวกันว่าตัวเองเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับอันนั้นผมก็เปิดดูอยู่แล้วก็ น้องจีจี้ตอนนั้นก็ ให้คำสัญญาครับเหมือนกับมีคำถามว่าจะเป็นถ้าเข้าวง BNK48 ได้จะเป็น BNK48 แบบไหน น้องก็จะตอบว่า อยากเป็นเสียงหัวเราะ ให้แก่วงนะครับซึ่ง จากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องทำหน้าที่ตรงนั้นได้อย่างดีเยี่ยมทุกวินาทีจริงๆนะครับน้องคือเสียงหัวเราะของวงตลอดมานะครับใคร พบเจอจีจี้ใครเห็นจีจี้ปรากฏตัวเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรก็ตามเนี่ยจีจี้จะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แก่แฟนคลับให้แก่ คนที่ตามวงได้อยู่เสมอนะครับรวมถึง member ด้วยกันด้วยรวมถึงผู้บริหารคุณครูเนี่ย พบเห็นจีจี้ก็จะรู้สึกสนุกสนานเฮฮากับจีจี้ตลอดนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้ น้องทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีเยี่ยมจริงจะเรียกน้องว่าเด็กดีมันก็สมควรแล้วนะครับกับสิ่งที่น้องทำ ในเรื่องของการรักษาคำสัญญานะครับ เราก็รู้อยู่ว่าน้องเจออะไรมาเยอะเหมือนกันแต่น้องเลือกที่จะเก็บไว้แล้วก็ไม่พูดเรื่องเครียดๆออกมาแต่ว่า มุ่งมั่นสร้างเสียงหัวเราะอยู่เสมอเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะครับอ่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนเป็นคำสัญญารวมของ member รุ่นที่2ทุกคนที่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงนะครับอยู่ที่ว่า จะทำได้ หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่มันอยู่ในเพลงฤดูใหม่นะครับก็คือ ผู้กล้าจะคอยรับช่วงเดินต่อไม่ท้อและไม่เสียใจ นะครับอ่ะทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า member รุ่นที่2ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่หลัก เลยที่เข้ามาคือเขารับรุ่น2เข้ามาเนี่ยเพื่อมา ช่วยกันช่วยรุ่น1ทำงานแหละมาก็แต่ว่าคือมารับช่วงเดินต่อก็ได้นะครับเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ย รุ่น2รุ่น1เองก็มีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายนะจะมี theater จะมีงานนอกงานโฆษณางานนู่นงานนี่ละครภาพยนตร์อะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรับรุ่น2เข้ามาช่วย นะครับแล้วก็รุ่น2ก็ ต้องมาช่วยตั้งแต่ตู้ปลาตั้งแต่อะไรซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าจีจี้ทำหน้าที่ ได้ดีมากๆในตู้ปลาก็สนุกมากๆไลฟ์สดก็สนุกมากๆฉายแววขึ้นมาจากไลฟ์สดนี่แหละ นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเลยว่า จีจี้เข้ามาแบ่งเบาภาระ หลักต่างๆของรุ่นหนึ่งได้ดีจริงๆนะครับงานพิธีกรน้องก็ทำได้ดีมากๆทำได้ดีหมดเลยแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า จีจี้เนี่ยณวันนี้แทบจะแบบผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกับรุ่นหนึ่งแล้วถามว่ามันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากการทำงานหนักของน้องมากๆเนี่ยแหละครับที่ต้องขยันฝึกซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้นก็เต้นได้เท่าเทียมกับรุ่นหนึ่งแล้วหรือว่าเรื่องของ MC เรื่องของการพูดคุยต่างๆก็ เท่าเทียมกับรุ่นหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกเลยว่า เวลาจีจี้อยู่กับรุ่นหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นภาพของรุ่นหนึ่งที่อยู่โดดๆแล้วรุ่นสองอยู่ล่างๆมันแทบจะไม่มีแกปและมันแทบจะขึ้นมาคู่กันแทบจะเดินเคียงข้างกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าณวันนี้รุ่นสองเนี่ยเขาเดินเคียงข้างกับรุ่นหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จีจี้ก็คือหนึ่งในนั้นที่สามารถทำให้รุ่นสองเดินเคียงข้างกับรุ่นหนึ่งได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่ากว่าจีจี้จะโดดเด่นขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็มี member รุ่นที่หนึ่งที่ทำหน้าที่คอยดูแลคอยเอาใจใส่คอย ให้กำลังใจคอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจีจี้เขาก็จำได้ว่า พี่ๆรุ่นหนึ่งเขาช่วยเรามายังไงเพราะฉะนั้นพอน้องเติบโตขึ้นมาเป็นBNK48 รุ่น2ที่มีรุ่นน้องตามเข้ามาอย่าง CGM48 เองหรือว่า BNK48 รุ่นที่3เองเนี่ยจีจี้เขาก็ จำได้ว่ารุ่นหนึ่งทำอะไรกับเขาเขาก็ทำ แบบนั้นกับน้องๆต่อไปนะครับจีจี้นี่ทำหน้าที่ดูแล น้องๆทั้ง CGM ทั้ง รุ่น3ได้ดีมากๆนะครับอย่างฝั่ง CGM ที่ดูเหมือนจะห่างเหินกันเพราะว่าระยะทางใช่ไหมครับ600กิโลเมตร700กิโลเมตร มันก็ไกลๆกันอยู่ใช่ไหมหลายหลายกิโลเมตรใช่ไหมมันก็ไกลกันแต่ว่า จีจี้ก็ทำให้มันใกล้กันได้เราจะเห็นอยู่ว่าช่วงอย่างช่วงแรกๆนีนี่เขาไลฟ์เนี่ยนีนี่เขาจะมีจีจี้เป็นคามิโอชิ จีจี้ เขาก็เห็นว่าน้องชอบเขาจีจี้ก็เข้าไปในไลฟ์แล้วก็คุยกับนีนี่ด้วยผมยังจำได้อยู่ภาพนั้นประทับใจมากๆอารมณ์คล้ายๆซัดจังกับพันอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ กับรุ่นที่3เองเราก็จะเห็นเลยว่าจีจี้ดูแลเอาใจใส่ รุ่น3ตลอดนะครับอย่างช่วงสมัยที่ ยังมีน้องจีจี้รุ่น3อยู่ที่ ชื่อซ้ำกันแต่ว่าต้องไลฟ์ในตู้ปลาตู้เดียวกันเนี่ย จีจี้เขาก็ เลือกที่จะไม่ฉายแสงตัวเองอ่ะเลือกที่จะดับไฟตัวเองลงแล้วก็ ลดตัวเองให้เล็กลงแล้วก็ส่ง ไฟทุกดวงไปที่จีจี้รุ่น3แทนให้ น้องฉายแววออกมาแต่ว่าน้องจะมาทำต่ออย่างไรมันก็เรื่องของน้องแล้วนะครับคือจีจี้รุ่น2เขาก็ให้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ตัว ของน้องเองนะครับมาต่อกันที่ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเด่นมากๆเลยก็คือการเข้าหารุ่นน้องนะครับ แล้วมันเพิ่งมีไม่กี่วันก่อนเนี่ยที่จีจี้ บุกเข้าไปในห้องรุ่น3ที่มีพวกเข้าฟ่างพีคเกรซ มีใครอีกคนจำไม่ได้แล้วนะครับก็เข้าไปแล้วก็ไปนั่งคุยกับรุ่นน้องไปนั่งเล่นเกมกับรุ่นน้องคุย ทำความรู้จักกันสนิทสนมกันผมก็รู้สึกว่าโอ้ ดีจังเลยนะครับผมก็มองว่า ถ้าในอนาคต สมมุติรุ่นหนึ่งไม่ต่อสัญญายกรุ่นจริงๆแต่จริงๆผมก็ว่า น่าจะยังเหลืออยู่สักผมก็หวังซัดจังไว้พอสมควรนะครับกับตำแหน่งกัปตันคนต่อไปแต่ว่า ถ้ารุ่นหนึ่งไม่ต่อสัญญากันยกรุ่นจริงๆผมก็มองว่าแคนดิเดตกัปตันคนต่อไป จะเป็นจีจี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับกับสิ่งที่น้องทำมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็ ให้กำลังใจจีจี้อยู่เสมอนะจ๊ะคือน้องถึงน้องจะบอกว่าน้องได้อันดับ12แล้วแต่ว่าก็ถึงเวลาที่พวกพี่จะได้พักผ่อนกันแล้ว สบายใจกันได้แล้วพักผ่อนกินนู่นกินนี่กันได้แล้วแต่ว่าพี่มองว่าหน้าที่ของพวกพี่ยังไม่จบนะครับก็ พี่ก็ต้องเดินเคียงข้างหนูให้กำลังใจหนูต่อไปจนสุดเส้นทางนะครับไม่มีวันปล่อยมือแน่นอนแล้วก็ ขอให้หนูกินข้าวให้อิ่มนอนหลับให้สบายแล้วก็ กลับมาสู้ด้วยกันอีกครั้งนะจ๊ะพี่เป็นกำลังใจให้เสมอ โอเคครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ